นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ศุภกิจ ศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และคณะผู้บริหาร รับมอบห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ The Huo-Yan Air Laboratory จากมูลนิธิด้านการกุศล สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งห้องปฏิบัติการได้พัฒนาโดยบริษัท BGI Genomics สาธารณรัฐประชาชนจีน ให้แก่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ จำนวน 3 ห้อง เพื่อเป็นการสนับสนุนประเทศไทยในการรับมือกับโรคโควิด -19 และโรคระบาดอื่นๆ ภายใต้การประสานงานของนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทยและคณะ เป็นตัวแทนมอบ พร้อมด้วยนายซูเจียเชา รองประธานบริษัท BGI Genomics ร่วมเป็นสักขีพยาน โดยนายอนุทินกล่าวว่า ในนามรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข ขอขอบคุณรัฐบาลจีน และมูลนิธิด้านการกุศลของจีน ที่มีความปรารถนาดีให้กับประเทศไทยมาโดยตลอด ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ และมีความมุ่งมั่นที่ต้องการจะแก้ไขสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ร่วมกัน ห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่หัวเหยียนเจิ้น มีลักษณะเป็นห้องปฏิบัติการเป่าลมแบบพกพา ที่ประกอบไปด้วยระบบจัดการของเสียทางการแพทย์ สามารถใส่เครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ Real Time PCR เครื่องถอดรหัสทางพันธุกรรม และเทคโนโลยีการตรวจหาเชื้อไวรัส รองรับการแปลงความดันบวกและลบ จากระบบควบคุมความดัน และอากาศบริสุทธิ์อัจฉริยะ ด้วยต้นทุนในการก่อสร้างและการใช้พลังงานที่ต่ำ ทำให้ใช้เวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงในการเตรียม และติดตั้งเพียงแค่ 2-3 วัน ก็พร้อมใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ รวมทั้งการวางระบบกระแสไฟฟ้าแบบรวม และระบบการระบายอากาศที่ดีเยี่ยม รองรับการวิเคราะห์ตัวอย่างมากกว่า 5,000 ตัวอย่างต่อวัน สามารถช่วยคัดกรองเป้าหมาย และบรรเทาวิกฤตการณ์โรคระบาดครั้งยิ่งใหญ่ในสังคมได้